<coughs> อีเห็นบ่ค่อยมีคนกินปานใดดอก เพราะว่า ตำสมเฮาต้อง ใส่ปลาแดกเนาะ บักทั่วต้องมักใส่ปลาแดกได้ยังจังสิแซ่บ
นั่นเด็กข้างล่างน่ะ เห็นบ่หน่วยโตๆเลยน่ะ
จ้าเก็บอันนู้นใหญ่ๆก่อนได้นี่
นี่แหละ นี่นี่เอาเลยยายเลย เอาโลดเอาโลดได้เท่าไหร่ก็เอาเลย
อืม
เมื่อวานนี้เอาบักทั่วไปขายพอๆกัน
ถั่วหยังถั่วเหย้านี่นะ
ถั่วยาวนี่นี่
เอามาจากตลาดเหรอ
อือตลาด
อืม เอาแต่เนื้ออบๆไป มันขายดีบ้านเฮาขายบักทั่วมันขายดี มีแต่ทั่วขายน่ะเขาถามสมือเอง แต่ว่าหมอเฮาบ่ได้ฉีดยานี่มันยาก มัน บ่ค่อยเป็นหน่วย เพราะมันเจาะ เขาสูบน้ำใส่มันก็เลยแฉะไป มันแฉะ ต้องบักทั่วมันต้องใส่ปลาแดกมันจังแซ่บ มันมีคนกินปลาแดก คนถือเลขหลายบ่หมู่บ้าน
หลายอยู่ยาย
บ้านเฮาเองนะ
อืม
บ้านเฮาอะไรเลข ถือดีเด้บ้านเฮาเลขได้ เมื่อวานอยู่ห้องคนเดียวเลยบ่ได้เก็บบักทั่วนั่น เด็ดมีแต่เนื้อใหญ่ๆ วางตาตื้อเด้อตาตื้อ ตาตื้อสั้นตื้อมาถอยได้หนู